พรหมลิขิตของแท้เบลล่าเจอวินชวิน เริ่มชัดเจนเผยโมเมนต์เบลล่าเจอวินชวิน ครั้งแรกพรหมลิขิตของแท้มดดำคชาภาเปิดความลับเบลล่าราณี เจอกับวิวชวินว่าที่หวานใจครั้งแรกบนเครื่องบิน แฟนๆ พูดเป็นเสียงเดียวกันเป็นบุพเพและพรหมลิขิตชัดๆ เป็นอีกคู่ที่ถูกจับตาเรื่องความรัก นางเอกชื่อดังอย่างเบลล่าราณีแคมเปญกับนักธุรกิจหมื่นล้านวิวชวิน เจียรวนนท์ที่หลายคนฟันธงว่าฝ่ายชายเข้ามาเป็นหวานใจคนใหม่ของเบลล่า และเสียงเชียร์ยังไปในทิศทางเดียวกันว่าเหมาะสมสุดๆ จนถูกแซวว่านี่คือแม่นายกับพี่หมื่นของจริง แม้ตัวเบลล่าจะยังไม่ออกมาคอนเฟิร์มหรือตอบถึงความสัมพันธ์กับฝ่ายชาย แต่เมื่อครั้งล่าสุดที่ทำบุญใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา กับการเป็นเจ้าภาพในการจัดทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์พระบรมบรรพตภูเขาทองหนุ่มวิวก็พาคุณแม่ร่วมบุญในวันนั้นด้วย เรียกว่าแม้ไม่พูดสถานะ หลายคนก็เห็นตรงกันว่าภาพก็เสมือนเป็นคำตอบแล้ว โดยไม่กี่วันก่อนวิวได้เปิดอินสตาแกรมส่วนตัว และเปิดเป็นสาธารณะ account ที่กดติดตามเพียง สาม คนเท่านั้น และโพสต์ที่หลายคนแห่ซูมว่ามีเบลล่าติดอยู่ด้วยหรือไม่ล่าสุดวงในอย่างพิธีกรฝีปากกล้าเผยความลับการเจอกันของทั้งคู่ผ่านรายการ โดยได้บอกว่าเขาเจอกันบนเครื่องบินนะ ตอนเจอกันฝ่ายชายไม่รู้จักเบลล่าว่าเธอเป็นนักแสดงชื่อดังเพราะทำงานบริหารอยู่สาขาเมืองนอกที่ฮ่องกง และนั่นคือครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้ทำความรู้จักกัน จากนั้นเลยได้คุยกันมาเรื่อยๆ เอาเป็นว่าคำตอบเรื่องสถานะคงต้องรอฟังจากปากเบลล่าเองต่อไปสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ